สวัสดีค่ะ toffgun จาก toffgun Pilot นะคะ ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ ถอดแมสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้คุยกันตอนนี้ท็อปยืนอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็รักษาระยะห่างเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ท็อปจะมาพูดคุยถึงประสบการณ์การขับเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตนะคะ แต่ก่อนอื่นขออภัยอย่างยิ่งเลยนะคะ แฟนรายการ ถามกันมาเยอะมากเลยว่า toffgun หายไปไหนนะคะ ไม่ออกคลิปนานแล้วนะคะ เนื่องจากท็อปหายไปทำงานนะคะ เป็น job พิเศษหลายอย่างมากมายเลยนะคะ ขออนุญาตนิดนึง เพราะว่าช่อง toffgun เนี่ยท็อปเป็นคนดูแลเองทุกขั้นตอนนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ให้เวลากับตรงนี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้ toffgun กลับมาแล้วนะคะ ระหว่างนี้ท็อปมีเรื่องเล่าสนุกๆมาฝากค่ะ ก็คือประสบการณ์การขับเครื่องบินครั้งแรกของ toffgun ค่ะ วันนั้นนะคะ เป็นวันที่เราจะได้สัมผัสการจับเครื่องบินควบคุมเครื่องบินครั้งแรกนะคะ เป็นวันไหว้ครู ซึ่งท็อปเรียนเป็นศิษย์การบินของฝูงบิน 604 กองทัพอากาศนะคะ ซึ่งมี call sign ว่าซันนี่นะคะ ถ้าใครที่เคยขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ขึ้นลงเนี่ยนะ มองไปเลยรันเวย์ด้านซ้ายมือ บางทีเช้าๆนะคะ เราจะเห็นเครื่องบินลำเล็กๆเนี่ยเรียงแถวเรียงแถวอยู่นะคะ เพื่อขึ้นลงนั่นแหละ เครื่องบินที่ท็อปใช้นะคะ อากาศยานลำแรกที่ท็อปหัดบินเลยนะคะ ก็คือ ct4 Chicken เครื่องบินลำนี้นะคะ เป็นเครื่องบินที่ท็อปเห็นแล้วนะคะ ตกหลุมรักเลย เพราะว่าเขาจะเป็นแบบเครื่องบิน ปีกล่างนะคะ อารมณ์เหมือนเราได้ขับเครื่องบิน fighter เลยนะคะ แล้วก็จะแบบเป็นกระจกครอบ เป็น canopy แก้วนะคะ ครอบ โอ้โห ร้อนอย่าบอกใครเลย แต่เอาล่ะมันเท่นะคะ ท็อปก็เลยเลือกอากาศยานลำนั้น ประเด็นก็คือวันนั้นที่เราแต่งตัวนะคะ แต่งตัวเป็นชุดนักบินทุกอย่างแบบ โอ้โห เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้านะคะ ยูนิฟอร์มนี่คือชุดนักบินเดียวกับชุดนักบินทหารใส่เลยนะคะ เพราะเราเป็นศิษย์การบินพลเรือนของกองทัพอากาศนะคะ เราก็เลยต้องแต่งตามระเบียบ ซึ่งวันนั้นเท่มากทุกคนคือเท่มากนะคะ วันที่เราไหว้ครูนะคะ ทำการมอบตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูการบินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ทำการแท็กซี่นะคะ ก็คือขับเคลื่อนอากาศยานเนี่ยไปกับพื้นนะคะ แล้วเราก็ยังไม่ได้ขึ้นภาคอากาศ เพราะว่าวันแรกเนี่ยลองทำความคุ้นเคยกับเครื่องบินก่อนหลังจากที่เราเรียนทฤษฎีกันมา 3 เดือนเต็มๆนะคะ วันนั้นคือการ เดินเครื่องบินนะโหทุกคนเท่มากเดินมาแบบ รู้สึกโฮ้ยมันฮึกเหิมอยู่ในใจรู้สึกเหมือน Top Gun อ่ะนึก ถ้าใครได้ชมภาพยนตร์นะคะ Top Gun ทอมครูซแสดงนะคือมันเท่มากเหมือนเดินภาพ slow มาเลยหรืออาร์มาเกดดอนก็ได้นะ feel นั้นแบบมี hangar ใหญ่ๆอยู่ข้างหลังนะแล้วเราก็เดินมาเหมือนเราโดน slow motion เลยพระเอกหนังมากๆนะคะเดินไปปุ๊บเท่เท่เต็มที่เท่สุดพลังนะคะหลังจากนั้นสะพายร่ม เครื่อง ct4 Chicken นะคะจะมีร่มด้วย ก็เอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินซึ่งเป็นระเบียบบังคับของเขานะคะเราก็โอ้โหเดินตรวจเครื่องนั่นนี่นั่นนี่อ่ะไปปีนปุ๊บขึ้นมานั่งนะคะ ความเท่ของเรานะคะเริ่มลดลงเมื่อทำ position start เครื่องปุ๊บ canopy ปิดฟึบ รู้สึกถึงความแบบ อื้ออึงหูอื้อเสียงแปลกๆนะคะครูก็ทำการขอ ATC นะคะฝึกแท็กซี่อะไรให้แบบโอ้ตกใจมาก ATC คุยอะไรกับครูการบินที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะครูการบินคนแรกของท็อปนะคะครูป๋านะคะนท.นิพาสประเสริฐนะคะซึ่งเป็นครูที่ใจดีมากๆเลยนะคะสอนให้ท็อปเนี่ยขับเครื่องบินได้นะคะ ขึ้นมานั่งกับครูนะคะ ความรู้สึกที่เราคาดหวังที่เราตั้งอกตั้งใจเรียนลูบคลำเครื่องบินมาตลอด3เดือนนะ มันเปลี่ยนไปเพียงแค่เราได้ทำการหัดแท็กซี่ หัดแท็กซี่คืออะไรใช้แค่ขาเท่านั้นเองนะคะจะอธิบายให้ฟังว่าการที่เราขับรถยนต์ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ เรามีแค่ขาขวาขาเดียวก็ได้ใช่ไหมเหยียบแค่คันเร่งเบรกคันเร่งเบรกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราขับเกียร์กระปุก การใช้ขาซ้ายกับขาขวาก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ขาข้างขวาก็คันเร่งเบรกคันเร่งเบรกใช่ไหม แล้วก็ขาซ้ายเราทำการเหยียบแค่คลัตช์ซึ่งฟังก์ชันขาสองขามันจะไม่เหมือนกันอ่ะตัดภาพมาที่เครื่องบินเครื่องบินไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเครื่องบิน ขาซ้ายกับขาขวาทำหน้าที่ในการเลี้ยวเครื่องบินบนพื้นเหยียบขวาเลี้ยวขวาเหยียบซ้ายเลี้ยวซ้าย ถ้าจะทำให้ตรงยันไว้ทั้งสองข้างเบาๆนะคะหรือปล่อยก็ได้แล้วแต่ ลักษณะลมและอากาศยานถ้าจะเบรกใช้เท้าทั้งสองข้างขยับขึ้นไปด้านบนของแป้น เบรกทั้งสองขาให้เท่ากัน ฟังดูง่ายใช่ไหมคะเอาจริงๆนะ ครั้งแรกที่หัดขับเครื่องบิน แค่ให้ทำการแท็กซี่ก็คือให้ขับเครื่องบินไปกับพื้นตรงๆอ่ะ ไม่มีใครตรง <laughs> ทุกคนเลี้ยวเป็นงูค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ แมวแมวแมว แม้ว่าจะมีเส้นเหลืองบังคับอยู่นะ แต่ว่า มองไปไกลท้ายทางวิ่งครูบอกให้มองไปไกลๆไกลที่สุดนะ แต่สิ่งที่มันเกิดปัญหาก็คือ ดึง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  โอ้ย ความเท่ที่เราแบบ เดินมาเมื่อเช้านี้ ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว กับไอ้คนที่นั่งโง่ๆอยู่บนเครื่องบินข้างครูการบินตรงนี้ คือบอกได้เลยตัดภาพไปคนละ feel คนละคนกันเลย เรารู้สึกว่า ตายแล้ว แย่แล้ว เราคิดว่าขับเครื่องบินคือมันเท่ มัน smart มันต้องแบบ โอ้สุดยอดเลย สุดยอดของความฝันในชีวิตเลย ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะคะ ครั้งแรกที่เราได้หัดขับเครื่องบิน เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะคะ ความตั้งใจ มันต้องเกิดขึ้นใหม่ การเรียนรู้ประสาทสัมผัสของมือ เท้า สมอง ทุกอย่างต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยนะคะ ประสาทสัมผัสของเรานะคะ ต้องหัดใหม่ เริ่มใหม่เพื่อเครื่องบินโดยเฉพาะ ไอ้ที่เรียกว่าเราเจ๋ง เราเก่ง เราขับรถมาอะไรอย่างเงี้ย ลืมภาพนั้นออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องบินมันไม่ใช่แค่ ซ้ายขวาหน้าหลัง เครื่องบินมีอีกแกนหนึ่งที่เรียกว่าบนล่าง รวมอยู่ด้วย อันนี้ขนาดว่าเรายังไม่บนล่างเลยนะ เราแค่ซ้ายขวาเนี่ย ความคิด มันเปลี่ยนไปแล้ว มันทำให้ท็อปรู้สึกว่า เราจะต้องตั้งใจกับมันมากขึ้น มีสมาธิจดจ่อกับมันมากขึ้น แล้วก็ใช้ความรู้สึกให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องบินให้มากขึ้น อันนี้ ความรู้สึกวันแรกที่เราได้จับอากาศยานนะคะ มันทำให้รู้สึกว่า ไอ้ความเท่เก็บเอาไว้เลย ไม่เท่อีกต่อไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราต้องตั้งใจกับมันกับอากาศยานนะคะ โอเค และก็นี่นะคะเป็นประสบการณ์ วันแรกที่ toffgun หัดขับเครื่องบินนะคะ วันแรกครูการบินยังไม่พา take off ลอยขึ้นฟ้านะ ยังแบบเป๋ขนาดนี้เลยนะคะ นี่ยังไม่รวมกับการฝึกฝนเคี่ยวกรรมอย่างหนักนะคะ เพื่อเราจะหัดโซโล่นะคะ ตามภารกิจตามบทเรียนเนี่ย ครั้งหน้านะคะ toffgun จะมีอะไรมาเล่าให้ฟังนะคะ ติดตามได้ที่ช่อง toffgunpilot ค่ะ และวันนี้ toffgun ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบไม่ชอบมีคอมเมนต์มีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ toffgun จะมาตอบให้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้ toffgunpilot ด้วยนะคะ อยากรู้อะไรเดี๋ยว toffgun จะหาข้อมูลมาให้อีกนะคะ แล้วก็อากาศยานดีๆนะคะ จะพยายามหาโอกาสให้เพราะช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ยังต้องระวังอยู่การพบปะผู้คนหรือไปถ่ายคอนเทนต์เนี่ยอาจจะต้องมีการคัดกรองเยอะขึ้นนะคะท็อปอาจจะไม่ได้แบบไปถ่ายได้ง่าย ๆนะคะ แต่ก็จะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวต่อไปท็อปจะมาเล่าเรื่องการเตรียมตัวเพื่อโซโล่ของ toffgun ค่ะ รับรองว่ามันไปอีกแบบ ขอบคุณมากเลยวันนี้ที่ติดตามกันยังไง ฝากด้วยนะคะ ช่อง TOFFGUN Pilot ถ้าสนใจหน้ากาก toffgun ก็สั่งได้นะคะ วันนี้ toffgun ไปก่อน สวัสดีค่ะ